ระเบียบนะคะ
ต่อแถวค่ะ
เราก็จะได้หันหน้ามาเข้าไป
ถ้าเราไม่ต่อแถวเราจะอยู่กับน้องได้ไม่นานนะคะ น้องอยู่กับเราได้แค่5 นาที
ถือรางวัล
เหรอ
น้องต้องไป
ให้หน่อย
ถ่ายไป แล้วเข้าแถวนะคะ เข้าแถวนะคะ น้องมีเวลาแค่5 นาทีนะคะ
ไม่ดิหันหน้ามาทางนี้หันหน้าทางนี้เข้าฉากนี้
ให้ทีละคนค่ะ
เข้าแถวนะคะ น้องต้องรีบแล้วนะคะ น้องหิวข้าวนะคะ
ทำเวลานะคะทุกคน เดี๋ยวน้องไปอีเวนต์ต่อ
น้องมีสัมภาษณ์ต่อนะคะ
หยอกหยอก
ข้างไหนวะ
หยอกหยอก
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวน้องต้องสัมภาษณ์ต่อด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้
หนึ่งสองสาม
เข้าแถวนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ คนข้างหลัง
นะคะ
อย่าดันนะคะ
ไปค่ะไปค่ะ
ต่อค่ะ ต่อแถวค่ะ
เราถ่ายทีหลังเลยให้พี่ให้มูสิกก่อน
พี่ถ่ายรูปมาถ่ายรูปก่อน
ให้มูสิกก่อน
คนละหนึ่งช็อตนะคะ น้องมีเวลาไม่มากนะคะ น้องต้องไปสัมภาษณ์ต่อนะคะ
แม่อุ้มเหนื่อยมากพวกคนเนี้ย
ยก
อุ้มยก
เรื่อย
ทำเวลา
ต่อคิวนะเราจะเข้าแล้วนะคะ
ใจเย็นค่ะ
เราจะเข้าแล้วนะคะ เอ็นดูจังค่ะ
ใครต่อคะ
อะไร อะไร
ขำตัวเอง
กิน
ไปสิ
พี่หมีถ่ายถอดแมสสิคะไม่ถ่ายถอดแมสเหรอคะ อนุญาตให้ถอดแมสได้นะคะ
จริงเหรอ
อนุญาตให้ถอดแมสได้นะคะ ถอดแป๊บเดียวห้ามหายใจออกนะคะ
หายใจเข้าแมส
ถอดแมสได้แต่ห้ามหายใจนะคะ
นะคะ โอ๊ยปวดหัว มีใครมีพารา
หนูกินไมเกรนไปแล้ว หนูหายดีขึ้นเลยเนี่ย ได้เปล่า
มีใครมีพาราไหมอ่ะ
ปวดหัว
ไม่เดี๋ยวต้องมีน้ำไม่งั้นน้ำไม่สามารถกินยาคนเดียวได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ซับเหงื่อให้หุงหน่อยค่ะ พี่ เติมหน้าหน่อยค่ะ เติมหน้าหน่อยค่ะ
ไม่เหมือนงานตัวเอง แต่นี่มันดูแลกูดีขนาดนี้
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ
โหหล่อแล้ว
จะหลุด
อุ้ยเห็นหุงแล้วผ้าจะหลุด หยุมสิ อย่าใกล้น้องมากนะคะ
ถ้าไม่ยิ้มไม่กดชัตเตอร์นะ
อย่าใกล้น้องมากนะคะ อย่าเอานมโดนแขนน้องนะคะ
อย่าลงนะ
หงยิ้มลูกหงยิ้มยิ้มหนูยิ้มหน่อยลูกหนูยิ้ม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 ครับอ่ะยิ้มยิ้มนิดนึงครับ
ตลกทำไมแขนยิ้มเลยตอนรูปนี้ไปแบล็กเมย์ดีกว่า
พี่ยูเอาพัดมาพัดพัดพัดให้หุง
เดี๋ยวเอาไปลงในกลุ่มเลย
คิวต่อไปค่ะพี่ยูพัดให้น้องหน่อยน้องน้องร้อน
เรา
พี่มีชิชชู่ไหมคะ ซับเชอ
เอาแมสซับได้ไหม
อยู่ห่างไป
พี่ยู
พี่ยู
ถ้าถ่ายขนาดนั้นจะถ่ายรูปเดี่ยวให้แล้วนะคะ
เชอขอชิชชู่เออมึงไปเข้าไปซับหน้าให้หุงหน่อย
เจนมือเข้า
อ่ะ
หนึ่งสอง
ซับหน้าให้ศิลปินด้วยค่ะ
เกลียดนะ
ไม่ต้องใกล้ก็ได้แค่ซับ
ความสุขแล้วเนี่ยผมรู้สึกความสุข
ใครก็ได้ไปเจาะยางเจไอเชอดิ
ไม่งานวันนี้อ่ะ
มากเกินไปค่ะอย่าเบียดค่ะน้องหายใจไม่ออก
ดีนะสวมแหวนไม่ได้นะงานเนี้ย
เว้นระยะห่างด้วยค่ะไม่ได้ใส่แมส เว้นระยะให้น้องด้วยค่ะ
เว้น
ระยะห่างด้วยค่ะ นานไปแล้วค่ะออกค่ะ
ซับค่ะพัดค่ะซับค่ะซับค่ะพี่ยุพัดพัด โอเคขอบคุณค่ะเอาใครแม่เปิ้ลแม่เปิ้ล
ต่อคิวนะคะ
ใครยังไม่เข้า
ไปค่ะไปถ่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องต้องจะไปแล้วนะคะน้องต้องไปสัมภาษณ์นะคะ
คนดูไลฟ์คนจะตลก
ใกล้ชิดกันไปแล้วค่ะ
ใกล้กันไปบล็อก
ยกขาข้าง
ยกขาข้างหนึ่งค่ะ
โอเค
คิวต่อไปค่ะ แม่เปิ้ลเชิญไปลบหน้าให้หุงค่ะแม่เปิ้ลถ่ายลบหน้าเลย
โอ้ย
โอ้สวยค่ะสวยค่ะ
มีไอ้กลุ่มเนี้ยวอลแวร์อยู่กับ standee นะ
สงสารเนาะ
ไม่ถอดแมสอ่ะ
ถ่ายให้สวยๆนะ
คิวต่อไป
ใครถ่ายให้หน่อย
เติมหน้าปะวะ
ใครก็ได้
มาถ่าย
แล้วนี่จะไปคืนเขาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวเอาไปเวียดนามเลย
เดี๋ยวหนูเอาไปคืนเขานะคะถ้าถ่ายเสร็จแล้ว
1 2
เอารางวัลค่ะ เดี๋ยวจะไปมอบอีกทีวันที่งาน meeting ค่ะ
อยากใกล้ชิดกับ
เพราะพี่วีวีบอกว่าเจอกันงาน meeting
ใกล้ไปแล้วค่ะใกล้ไปแล้วค่ะ
บอกว่า
ใครถ่ายยังไม่ถ่ายมั่ง
หนูมาใครไลฟ์ให้หนูหน่อย
ใครยังไม่
ไลฟ์ให้หน่อย หนูยังไม่ถ่ายเชิญต้องแต่งหน้าเพราะวะ
โอ๊ย หมดเวลาค่ะ
อ้าวคือเกิบหายไปไหน
อ้าวไม่ใส่รองเท้า
โฟกัสที่ เท้าค่ะ
ดูท่ามันดูท่ามัน
ถ่ายอย่างนั้นถ่ายอย่างนั้นเลยถ่ายอย่างนั้นเลย
เออเอารูปนี้แหละเอารูปนี้แหละเอารูปนี้แหละ
หมดเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ
โลกมันก็จะเอียงเอียงหน่อย
ไม่ได้ใส่แมส save น้องด้วยนะคะ
ดมเต่าน้องนี้พี่กิ่งยังยืนนานแล้วนะ
ใครยังไม่ถ่ายเอารางวัลไปคืนแล้วนะ
มีใครอีกไหมคะ
ทำเวลาด้วยค่ะ น้องจะไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องจะให้ ไปเถอะ
อ่ะหลบทางเขาหน่อย
เริ่มจะเกะกะไปทุกที่แล้ว
<laughs> อายจังเลย
ดูพี่เอ็น
อ่ะ
น้องจะไปแล้วค่ะ
น้องต้องไปสัมภาษณ์ ต้องไปแล้วค่ะ
พี่รองเท้าหนูไปไหนอ่ะ
น้องต้องไปสัมภาษณ์นะ นู่น
รองเท้าเธออยู่ไหน
นู่นอยู่ตรงนู้นนู่น
หนูไปเอารองเท้าก่อน
อยู่ตรงบันไดนู่น น้องต้องไปให้สัมภาษณ์ต่อแล้ว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอยากไปเหมือนกันนะ
มาถ่ายกันหมดแล้วใช่ไหม หนูเอารางวัลไปคืนนะ
ป้างั้นเราไปกันเถอะ
ป้าหนูจะเอารางวัลไปคืนนะถ่ายกันหมดแล้วใช่ไหม
แล้ว ป่าเอาไปคืนป่ะ
รางวัล มีน่ารักรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ เดี๋ยวแอดจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ
ถ้าหูมา
quanghungmasterd นะคะ quanghungmasterd นะคะ
บอกเลยว่าเนี่ยตกหญิงได้ด้อมเลยด้อมเขาด้อมไปอีก
ใช่
ไปแอดขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ
นี่ ขนาดเมื่อกี้เขาดูแค่ VTR
บ๊ายบาย
เขาบอกหล่อจังเลยขอกลับบ้านได้ไหม
เขายังกรี๊ดเลย